ครับ
สามครั้ง
วันนี้
พร้อมกันเลยครับแม่พ่อหรือว่า
เป็นวันอุปสมบทของ
กลางพานเนี่ยครับ กลางๆไปเลย
นายนิติพลบุญเลิศนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีปลงผมอยู่นะครับกำลังก้มกราบพ่อนะครับ ก็คือนี่คือคุณพ่อนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ
พานนะพ่อ
ขอแสดงความดีใจคุณพ่อคุณแม่
พ่อแม่กลับพานครับ เอาวานโมสามจบ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมทั้งหลายนี้
กรรมทั้งหลายนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ชื่อ
นายนิติพลบุญเลิศ
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ได้โปรด
ได้โปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบเท้า
ขอกราบเท้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ณปัจจโยโหตุ
ณปัจจโยโหตุ
ทั้งพ่อทั้งแม่วางครับกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ขึ้นหัว แล้ววางพานกราบสามครั้ง กราบที่เท้า ขาวางที่ใบตองได้
มาแล้ว
เอาวางเท้า ขา กางเกงขึ้นสูง กางเกงขึ้นหน่อยครับ วางเท้า ถูล้างเลยนั่นแหละอวยพรให้ลูกครับอวยพรให้ลูกลูบหลังลูบหัว
ขอให้เป็นคนดีขอให้ มีโชคมีลาภขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลูกขอให้เจริญก้าวหน้าในการงาน ขอให้ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะลูกนะ ไปที่ไหนก็ขอให้มีแต่คนรักใคร่เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะ
เทหมดแล้วกราบสามครั้ง กราบที่เท้าเนี่ยสามครั้ง กราบที่พ่อสามครั้ง ไม่พอได้ลูก
ที่สุขภาพ อนาคตร่ำรวยทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ถ้ามีกิจการของตัวเองก็ดี
เอาหม้อใหญ่ไหมก่อน เอ๊ะ
ขอให้
เอาลงน้ำมา
มีครอบครัวที่ดี
กราบสามครั้ง กราบที่เท้า ถือพานนะ ถือพานก็ มีคนมาถือพานไหม
นี่ก็เป็นพิธีปลงผมนะครับผมพ่อนาค
มีคนมาถือพานไหมเนี่ย
ก่อนที่จะปลงผมก็ให้ พ่อนาคได้กราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่เพื่อขอขมานะครับผม
ถือพานให้ดีครับ
มาถือพานหน่อย
ให้ลุกเดี๋ยวพนมมือนั่งพนมมือต้องพนมมือก่อน
เอก
เอก็ได้ครับ
สามครั้งคุณพ่อ
ก็จะให้คุณพ่อเป็นคน
ทางจากธรรมังจาก
ปลงผมลูกคนแรกครับ
สามครั้งครับ ให้แม่เลยไปทางแม่นะสามครั้ง
นี่ก็คุณแม่นะครับคุณแม่คนต่อไปนะครับ
โอกาส เอาละครับคุณพ่อคุณแม่ลุกขึ้นครับลุก
โอเค หลังจากที่
ผมกำลังจะดู
ว่าที่พ่อนาคนะครับ
เชิญเลยครับ
กำลัง กราบพ่อกราบแม่เสร็จแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปคือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ปลงผม
<laughs> เดี๋ยว
แต่โกนผมให้หลานๆทุกคนนะครับ
ตกลงใส่หรือไม่ใส่
คนต่อไปก็จะเป็นคุณป้านะครับ คุณป้าก็เป็นพี่สาวของคุณพ่อนะครับคุณพ่อประภาส คุณพ่อของพ่อนาคนะครับต่อไปก็จะเป็น พี่แดงนะครับประธานหมู่บ้านกฤษณาเฮาส์ครับ
เชิญข้างหลังเลยฮะมาต่อแถวเลยฮะด้านนี้เลยฮะมาทางด้านขวานี่เลยครับ
ต่อไปก็จะเป็นป้าลุงนะครับป้าลุงอรุณนะครับ
เชิญเลย
ต่อไปก็คุณต้นนะครับรูปหล่อประจำหมู่บ้านกฤษณาเฮาส์ โอเคครับ
คุณเอกคุณเอก
ต่อไปก็คุณตานะครับคุณตาเชิญนะครับผม
เป็นคุณลุงอันนี้เป็นคุณลุง เน่ เดี๋ยววานหน่อยนี่
ต่อไปใครครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตำแหน่งนี้เลย นะ ดาวไม่
เชิญแล้วครับเชิญแล้วครับผม
ต่อแถว เรียงตามลำดับไหล
เชิญแล้วครับเชิญแล้วครับคนต่อไปครับผม ต่อไปก็จะเป็นพี่บอยนะครับผม โฆษกประจำหมู่บ้านเรานะครับ <laughs> ต่อไปก็คือคุณภรรยาของพี่บอยนะครับ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยคุณภรรยาเลยครับ
กางเก งในก็มีป่ะเนี่ยเกงในมีไหม กางเกงอ่ะ
เชิญต่อไป
ไม่ใช่ครับ ผมเมื่อวานผมเห็นว่ามาทำกุฏิกันผมเลยว่า
คุณธนทรัพย์นะฮะเป็น ลุงอยู่ที่หมู่บ้านกฤษณาเฮาส์ เจ้าของ YouTube
โอเค
ผมเมื่อวานมาทำกุฏิผมก็ไม่
ต่อครับผม
ทัน
คนต่อไปนะครับผม
ใหญ่ๆเลย
เตรียมมาหนึ่งชุด
คนต่อไปนะครับ
โอเค
<laughs> เชิญครับ อืม โอเค เชิญครับท่านต่อไปครับ
จะเป็นพี่ลูกคู่พี่
เชิญเลยเชิญเลย น่ารัก <laughs> หนุ่มน้อยน่ารัก โอเค นี่ครับคุณวิชาญนะครับคุณวิชาญนะฮะ
ไปทหาร ไปทหารน่าจะกลับวันนี้
ตัดได้น้อยครับตัด หมดยังครับ
คนสุดท้าย ตัวเล็กนะโอเค
โอเคไหม
ต่อไปก็จะเป็นวิธี โกนผมเลยครับวันนี้โกนเลย มาเลยครับนี่คือคุณป้าจิตนะครับเป็นป้าแท้ๆเลยนะครับ <laughs> มาเพิ่งจะมาถึงอ้าว กระโปรงผมนะครับเป็นคนสุดท้ายเลยนะเนี่ย <laughs> ป้าจิตนะครับเป็นป้าจิตแล้วก็เป็นพี่สาวของคุณแม่นะฮะคนโตฮะ
คุณตา
คุณตาครับเชิญเลยครับผม นี่ครับ เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีใช่ไหมครับชลบุรีเลยครับผมมาจากชลบุรีเลยครับผมมาไกลมากครับ ออกจากชลบุรีตีหนึ่งฮะ โอ้ตีสี่ โอเคครับผม โอเคครับนี่คือคุณโอ้มาทีหลังเลยนะครับผมนี่คือคุณตุ๋ยนะครับเป็นน้าเนาะ เป็นน้าของพ่อนาคนะครับเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีเนาะโอเคครับ ต่อไปก็จะ พิธี ปลงผมเลยนะครับพอนี้เสร็จแล้ว นี่ก็ พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์กำลังทำพิธีปลงผมอยู่นะครับ
ไปค่อย พี่เอากางเกงตัวไหนลูกเราใส่กางเกงธรรมดาก็ได้
ครับเอา
เสื้อขาวแขนยาว รีดอยู่ในตู้ใช่ไหมให้พี่มอสลูกไหม
เกงขายาวก็ได้ครับ
ขายาวนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็เสื้อสีขาว
เมีเสื้อเชิ้ตสียาวที่กี้แขวนไว้ตรงประตูอยู่
เสื้อแขนยาวก็ได้ลูก
ครับกางเกงสีดำครับ
กางเกงสีดำ
มีผ้านุ่มแล้วไหม
ผ้านุ่งมีแล้วครับแต่ทีนี้ว่าเสื้อขาดเสื้อ
ไปคนเดียวกะกับ
ไปคนเดียวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ได้
เพราะว่ามีที่ไหนอะไร
มัน ออกไนมาจัดแล้วไง หมู่บ้าน
ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่มังกรเหรอคุณแม่ นี่คือคุณแม่ของพ่อนาคนี่ป้าของพ่อนาคอันนี้ป้าลุงอรุณนะครับ คุณพ่อนี่ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยนะครับ ที่ได้บวชลูกชาย คุณพ่อประภาสบุญเลิศหรือเรียกกันเล่นว่าคุณโก้นะครับผม รูปหล่อมากเลยวันนี้ หน้าตาสดใสเบิกบานนะครับ มีความสุขได้บวชลูกชายนะครับ
มีคนร้องว่า
มันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จพระอาจารย์ได้มา โกนผมให้นะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ออกไปนู่นออกไป
ใกล้จะเสร็จแล้วครับนิดนึงนิดนึง เสร็จแล้วเรียบร้อยเหลือคิ้ว
ครับ
โกนก็เรียบร้อย
คนรักแร้พอครับ
เล็บอย่างเดียวเหลือเล็บดู
เหลือเล็บ
เล็บต้องตัดให้เรียบนะ
โกนคิ้วโกนคิ้ว